เป็นไงบ้างคะสนุกไหม
สนุก
โรงเรียนทำไปโรงเรียนทำอะไรบ้างคะ
และตอนแรกเดต้าเดนม
อ่าฮะ
นอน
หรอ
ต่อไปตัวเดี๋ยวต้องตัวตาตูด
อะไรนะคะ
ตาตู ตาตูมีด้วยตัวตัวบอกไอเบีย
คุณครูบอกให้พี่ย่าทำอะไร
บอกไอยาตัวตาตูด
อ๋อให้ย่าดูการ์ตูนเหรอ
ได้
ดูการ์ตูนเรื่องอะไรคะ
เรื่อยไอ เรื่อยไอที่ อันนี้น่ะมัน มีแอปเปิ้ลด้วยน่ะ
อ๋อมีแอปเปิลด้วย
ได้
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกเนาะ โอเคไหม พรุ่งนี้มากับพี่ปันใช่ไหมคะ
ไม่ไปอยู่นะ
อ่าฮะ แล้วเมื่อเช้าพี่ย่าเข้าแถวด้วยเปล่า
เข้าแถว
รู้จักชื่อเพื่อนบ้างหรือยัง
อย่าเลย
อ้าวแล้วพรุ่งนี้เราจะถามชื่อเพื่อนดีไหมคะ
ตาติ บาบาตาแอ
ให้ป๊าป๊าถามเองเหรอ
ได้
อ้าวแล้วพี่ย่าไม่ถามอ่ะ เป็นเพื่อนพี่ย่าไง
บาเบีย ตัดบาบาแล้ว
อ้าว กลับบ้านไปแล้วเหรอ
ได้
แล้วพี่ย่านอนหรือเปล่าวันเนี้ย
นอน
นอนเยอะไหมคะ
นอนเยอะ
อือฮะ แล้วกินข้าวกับอะไรวันเนี้ย
เดี๋ยวตัดแน่นอนไอ้ดาว
แครอทกับข้าว
ไป
อร่อยไหม คืออะไรอะคะ
มาดูตลอด
อ๋อ
ดาว
ไม่แล้วมันอร่อยไหมคะ
มันอร่อย
อร่อยเนาะ